ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม wormate.io กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ตัวนี้ผมก็อันดับที่8ที่เรียบร้อยนะครับที่ ช่วงที่อัดนี่คือไม่ได้ top 10 แต่พออัดปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่ พอไม่อัดนี่คือ top 10 รัวๆเลย <laughs> มันเป็นไปได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับทุกคน อุ้ยตัวด้านในตาย ตัวด้านในตาย กินกินกิน งอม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 อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย อร่อยมากมากเลยครับพี่น้อง อุ้ยคูณสอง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 แล้วก็ตัวนี้ก็ตายอีกอ๋อมามัมมัมยอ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 ม อุ้ยตัวด้านในตายมันล้อมกันตายอ่ะเออเสียดาย ไม่แบ่งเรากินเลย หมายถึงตัวด้านในนะไม่ใช่ตัวด้านนอกตัวด้านนอกแบ่งเรากินดีมาก แน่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 ตัวสีเหลืองเฮ้ยตัวสีเขียวนี่นี่อู้ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี นี่อร่อยเลยอร่อยอิ่มเอม อุ้ยคูณ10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 ขอเก็บนิดเดียวขอเก็บนิดเดียวพอถ้ามีคูณ10ก็น่าจะได้แล้ว ด้านในโอ้โหด้านในไม่ได้แล้ว อิ่มเอมเลยคูณ10เพิ่งมาตอนนี้โอ้โหตอนนี้เราอันดับ4ครับเราอันดับ4แล้ว จะไปถึงอันดับ1ไหม จะไปถึงหรือไม่ไม่รู้ ถามตัวเองทำไม มีคูณ5ว้าวอร่อยอร่อยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรป่าเนี่ยโคตรดีเลย อุ้ยอันดับ4เหมือนเดิม ต้อง6ล้านอัพโอ้โห6ล้านอัพเลยเหรอ เฮ้ยปาดหน้าปาดหน้าแบบสวยๆปาดหน้าแบบสวยๆสวยงามครับสวยงามปาดหน้าสวยงามมากสวยงามมากช็อตเมื่อกี้ ถ้าสวยไม่จริงก็คงไม่ได้ปาด นี่ โอ้มันมีวิ่งเร็วว่ะโอ้แย่งเรา มีวิ่งเร็วเสียดายแล้วแต่จังหวะด้วยอันนี้ เอ้าเราโดนปาดได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเราโดนปาดเดี๋ยว <gasps> อันดับที่5อันดับที่5ไม่เป็นไรอันดับ5ไม่เป็นไรครับอันดับ5ยังดียังดีเทียบ top 10 top 10โอเค top 10อันดับ5อันดับ5ดีอยู่ดีอยู่ แต่เรากลับมาอันดับ100อีกแล้ว อันดับ100 เอ้ยทางนี้มันแปลกๆทางนี้ไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ทางนี้โอ้โหใครสร้างมาเนี่ยอยากจะตบหัวไม่เงียบไปสักแปะหนึ่งนะ ผมตายรอบก่อนไป ที่อันดับที่5อันดับเบสของเรานะครับอันดับที่สูงที่สุด ที่ผมเคยทำนะครับที่ผมเคยทำ เปลี่ยนลายบ้างดีกว่า ลายหัวใจเอ้ยลาย สีม่วงบ้างเปลี่ยนสีม่วงบ้างไอติม จิตใจเราจะเย็นๆนะครับเย็นๆเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ไอติมนี่ ลายอะไรครับเนี่ยเฮ้ยลายอะไรเนี่ย ลายแมวเหรอ ดูยากหน่อยฮะ อู้ น่าว่าแล้วลายแมวมันใช้ได้ลายแมวมันใช้ได้ ลายแมวนะไม่ใช่ลาย Messenger นี่อะไรนะ ลายแมวนะไม่ใช่ Messenger แมวเออต้องงี้ดิ มุกอะไรเนี่ยมุกอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นไงลายแมวเรา ลายแมว Messenger แมว อย่าเอาไปหาเล่นกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวโดนใส่ ตูดเฮ้ยไม่ใช่พูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย เอ้ย ไปได้โอเคเบอร์อยู่ช่วงนี้เนาะจ้าเฮ้ยอย่านะอย่าโดนนะอย่าโดนนะ มันไม่ดีนะมันไม่ดี สีเหลืองน่ารอมากเลย น่ารอมากๆเลย เอ้ยเอ้ย เอา <laughs> โดนปาดหน้าแล้วก็ตายเอง ดีมากตบมือ พูดคำเดียวว่าสมน้ำหน้า รู้ว่าปาดไม่ได้ก็ยังปาดพอปาดเสร็จก็ โดน ชนสีเหลือง เอ้ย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 ปาดหน้าสวยงาม สวยงามจริงๆโอ้โนเมื่อกี้คืออุตส่าห์ปาดหน้าแบบงามๆแล้วแบบ งามๆสาวไหว้เลยอ่ะ งามๆเลย แล้วก็ ปาดแบบเท่ โดนเข้งับตูด นี่ ปาดเท่ๆตายแบบโง่ๆ สมองผมนี่มันกะโหลกกะลาปลากระป๋อง2 ขวดจริงๆเลยอ่ะ เบียดซะหน่อยเบียดแน่ตายเห็นไหม เทคนิค ที่ไม่รับ อู้สีแดงตายปุ๊บศพต่อไปมาเลยใส่สีแดงแค่แบบชิวๆแบบหรือว่ายังไง สีแดงแค่ ตัวนี้ตายต่อสีแดงตัวนี้เป็นขนมหวานสีแดงคือ อาหารจริงนะครับอุ้ยตัวที่2เป็นไงปาดแบบมั่วๆซั่วๆ แต่ดันได้พวกกับดินเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ไม่มีสติแล้วตอนนี้ อันดับที่48แล้วอ่ะ ปาดเองไม่มีขั้นต่ำ เกี่ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าน่าสนใจ น่าสนใจทุกตัวแหละแต่ปาดไม่ได้หรอก <laughs> เชื่อผมสิแน่เป็นไง แน่เป็นไงการปาดระดับ epic นะ epic จริงๆไม่ epic ปาดไม่ได้หรอกเชื่อผม ตอนนี้เราอยู่ชิดขอบมากแบบ super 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 ultra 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 very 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 พ่อ เจ็ดตัวเล็ก ไปรีบพุ่ง พุ่งไป เราจะล้อมตัวสีฟ้า ล้อมได้หรือไม่ มาติดตามตอนต่อไป ติดตามตอนต่อไป เรียบร้อยตัวล้อมสีฟ้าโดนล้อม สีฟ้าโดนล้อมไปแล้วนะครับผมสีฟ้ามันโดนล้อมไปแล้วมันโดนล้อมไปแล้วสีฟ้าโดนล้อมเรียบร้อยแล้ว โดนล้อมเรียบร้อยแล้วสีฟ้าครับผม ขอโทษนะที่ล้อมอ่ะแต่มันจำเป็นอ่ะ ล้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมล้อมแล้วล้อมเสร็จแล้วตอนนี้ แล้วสีฟ้ามันก็จะ ได้เป็นอิสระอยู่ในตัวของเรานะครับเป็นอิสระอยู่ในตัวของเราย้ำว่าอยู่แค่ในตัวของเรา แล้วก็จะ อันแน่หวัดดีครับพี่หวัดดีครับพี่หวัดดีครับพี่อันแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเบียดมันเบียดมันฉลาดมันเบียด มันเบียดเดี๋ยวมันเบียด มันเบียดสีเบียดเอ้ยจะเบียดอะไรนักหนาจะเบียดอะไรนักหนา เอา ตาย What ผมตาย What มันใช้เทคนิคอะไรอ่ะเทคนิคขั้นสูงเลยนั่นน่ะเมื่อกี้ คือเทคนิคขั้นสูงนะครับเทคนิคขั้นสูงเลย เทคนิคขั้นสูงมากเลย คือเมื่อกี้ผมเจอคนเก่งแล้วมันก็ตายตามด้วยนะคือมันกินแล้วมันพุ่งไปชนตัวด้านในอ่ะอุตส่าห์ล้อมสวยๆแล้วอ่ะ โอ้นิสัยไม่ดีเลย อุตส่าห์ล้อมสวยๆแล้วนะ อู้มัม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  ดี เริ่มเกมใหม่แล้วผมว่าเกมนี้จะเป็นตาสุดท้ายของผมนะครับ เพราะว่าผมต้องไปทำธุระอย่างอื่นแล้วอ่ะ ไปถ่ายนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ่าย ไป ทำธุระ ทำธุระ ถ่ายหนัก ถ่ายเบา จะแปลก อู้ กิน อู้ มีคูณ10พอดี มีคูณ10พอดี มีคูณ โอ้ คูณ10หมดแล้วอ่ะ หมดเร็วจุงเบย คูณ10นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี คูณ10มันนิสัยไม่ดี มันนิสัย มันไม่ดี นี่ปาดหน้าแบบ ซูเปอร์สวย สวยๆนะครับ แม่เหล็กสวัสดีครับคุณ อัศวิน แม่ โอเค ตาสุดท้ายของผมก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยด้วยสกอร์ 3,101 18 แสน ปิดโอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ โอเคนะไปเจอกัน part หน้านะครับผม part หน้าผมจะทำเป็นอะไรก็รอติดตามกัน โดยการกดติดตามนั่นแหละ จำขายด้วย ไป ไป